เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> นั่งเฉยๆอะ ขอมือ อุ้ยเก่งที่สุด ขออีกข้างหนึ่งก่อน ตีมือ ตีมือ ขอสองข้างเลย ขอสองข้าง ขอสองข้าง อุ้ยเก่งที่สุด อะ เอาไป โอ้ย ใจจิขาดแล้วเด้อ
พรรษาด้วยกัน ที่น่าสนใจท่านผู้ชม
อืมเอาเอาไหนเอาสักอัน
ผบตรนั้น
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะท่านได้นำข้าราชการตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวนหนึ่ง เดินทางมาร่วมสรงน้ำสรีระของหลวงพ่อพัฒน์ด้วยนะคะ
โอ้ย
ที่ต่อเนี่ยท่านก็ไปกราบเท้าแล้วก็หัวไหล่ของหลวงพ่อพัฒน์เพื่อกราบลาเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะที่ท่านผบตรท่านเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏินะคะ
มาเกต้ามาเก็บว่า
ที่หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยยกให้เป็นลูกบุญธรรมของท่านค่ะ
อือหือ น้อยไปใช่ไหมกินไม่สะใจเลย อื
อ๋อ
มนี่อะ
ใช่ไหมคะ
นี่นี่
คือมีผู้เสียหายเป็นผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะ ร้องเรียนเพจสายไหมต้องรอด ถูกคนขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างคุกคาม
ถ่ายคลิปเหตุการณ์ 24 พฤศจิกาที่ผ่านมาวันศุกร์อะ
จริงๆ เธอเป็นทหารอากาศหญิงนะคะ ขับรถไปส่งพี่สาวที่ BTS คปอ แต่จังหวะเข้าซ้ายเพื่อที่จะจอดใต้ BTS เนี่ยปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันนี้ขี่มาตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด
อ้าวเดินหนีซะงั้น
ทีนี้ก็เบรกกันทันไม่ได้เฉี่ยวชนไม่ได้บีบแตรแต่ปรากฏว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ดู เด็ก
เดินมาต่อว่าพูดจาโวยวายก็พยายามจะยกมือไหว้ขอโทษแล้วแต่เหมือนไม่จบค่ะ ฝั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยพูดทำนองว่า เป็นทหารก็พูดดีๆเด้ ไปเรียกใครมาก็ได้ที่เจ๋งที่สุดอะเอามาเลย มันเดือดคนค่ะ หนูลืมของเพราะว่าเลนแรกมันมีรถจอดอยู่ แล้วจังหวะที่ว่าหนูอะจะตีรถเข้าซ้ายเพื่อที่จะมา BTS อะค่ะ พี่ตัดหน้าหนูอะโอ้โหรถข้างหลังว่างเต็มเลยนะ พี่ก็แค่ขอโทษก็จบแล้วค่ะ ตัดหน้าไง ดีไม่ชนตาย
อืม เอาเอาเข้าไป
ไม่ตายก็บุญแล้ว
อืม เอาใครตายล่ะ อืม
เห็นมีอะไรเป็นกล่องๆเป็นมัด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 แบบนี้นะคะ
นั่งรอ
ก็เลยเก็บเอาไว้หนึ่งมัดหนึ่งกล่องเจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปตรงจุดที่เขาบอกว่าเขาเจอไอ้สี่กระสอบที่ว่านี้ปรากฏยังอยู่ค่ะ
อะกินหนม หนู พี่ตั้งกล้องตรงนี้หนูหนีไปตรงนู้น
เป็นยาบ้าสี่กระสอบ
อืม
ถูกวางปนอยู่กับกองขยะ
อะ
คาดว่าน่าจะต้องมีคนรู้
ยืน
ที่มารับอย่างแน่นอนแต่เจ้าหน้าที่
ยืนครับโอ้เก่งที่สุด
เจอก่อนนะคะ ของกลาง
อะหนึ่งสอง
กระสอบเก็บอยู่ที่โรงพักหนองแคแล้วเอาออกมานี่เจอไอ้ห่อห่อสีเหลืองๆเป็นมัดๆเหมือนกับที่ในเป้ามีเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะกำลังสอบสวนอยู่ว่าในเป้ามีส่วนเกี่ยวข้อง
เอา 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 ยังไงเอา
หรือไม่เขาบอกเขาผ่านไปแล้วเขาไปเจอเขาก็เลยหยิบมาหนึ่งมัด
อันแน่
มาแบบ
อันแน่อะจืบ
เมื่อวานนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหลายอำเภอเนี่ยมีน้ำท่วมขังนะฮะบางจุดก็แรงนะ แต่ว่าตอนบ่ายสามเนี่ยเขาไปเจอเมฆเอ่อเมฆลักษณะมันเหมือนกับเกลียวคลื่นนะเป็นเกลียวคลื่นเนี่ยฮะคล้ายๆคลื่นในทะเล แต่ว่าขึ้นไปอยู่บนฟ้าเออนี่เป็นไปได้อย่างไรนี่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 เมื่อวานนี้นี่นะครับเหตุเกิดตอนประมาณสักบ่าย
ถูกมิจฉาชีพ
หนึ่ง
มาหลอกขายสินค้าเกินราคา
สอง
จังหวะเผลอแอบกดคิดเงินเปลี่ยนตัวเลขเงินด้วยเบ็ดเสร็จเนี่ยเสียหายไปประมาณ 12,000 กว่าบาทเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของมิจฉาชีพรูปแบบนี้ชมค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ช่วยบำรุงให้เหนือกว่า ด้วยอาหารผิวสิบชนิด รู้สึกกระชับดูกระจ่างใสขึ้นใน 5 วัน ใหม่นีเวีย Super 10 Youth Protect ผสานวิตามินซี 150 เท่า และสารสกัด Golden Fruit อวดผิวดูอ่อนเยาว์มั่นใจกว่าจากนีเวีย
ปวดหัวเบลล่าพารา
หนึ่งสอง
ปวดหลังเบลล่าพาราปวดฟันปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยจากไข้หวัดเบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ดปวดเมื่อไหร่เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม
หนึ่งสอง
กว่าเดิม ครั้งแรก สกอตรังนกแท้รอยัลโกล B3 plus plus รังนกและวิตามิน B3 เข้าด้วยกัน
หนึ่ง
มีส่วนช่วยในการทำงาน
สอง
ของระบบประสาท สูตรใหม่ สูตร B3 plus ลองเลย
บลูสโคปเราเห็นสิ่งที่อื่นไม่เห็นกว่า 36 ปี
หนึ่ง
คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
สอง
หลังคาบลูสโคปของเรา
ไหว
คุณภาพชีวิตที่
พอแล้วไหม
หลังคาเมทัลชีตบลูสโคป
เอ๊ะทีวีมันดังไปไหมนอหมดแล้วอะทำไงอะแบะแบะเนี่ย แบะแบะเนี่ยทำไง
ในแบบคุณไฮลักซ์รีโวจี.